ตกเบ็ดอยู่ดีๆดันเจอพายุสนั้นครับ เป็นผู้ประสบภัย
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ
โอ้ตกเบ็ด
ของมึงของกูอันนี้ของกรรมการได้ถือ พอยอก
เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว
ค่อยๆเด้อค่อยๆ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 เด้อเด้อโอ้ยอย่าดุดอย่าดุดอย่าดุด อย่าดุด เออมึงบาดเนี่ย
หลุนสายมันได้นี่
ปลากูมาปลากูมา ปลาที่สกไงเส้นแล้วเนาะ
เก่งไม่ป่าสิเนี่ยไอ้นี่
ป่าถือเลย
ไงเส้นแล้ว
เออ
เอามาชาวะเนี่ย
นี่
ป่าอีหลี
เอา
ได้สายดิ
บ่ สูตรอะไรให้บอกนะ
สูตรใหม่ได้นี่ สูตรใหม่ได้นี่ ป่ายังถือป่ากระมัง
ได้ไปได้แต่จะก็คืนพร้อม
โอ้ใส่สูตรใดอีนี่
ตอนนี้สายกู
อะไรครับไปอะไรครับ
มาก
บ่คือบ่คือ เป็นตัวแตก โอ้ เพียนครับตะเพียนครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปพุ่น ไปมา
กินแห้งอยู่แบบนี้
ไปมา
ตะเพียนไง3 โลกว่า
โอ้ยตะเพียนเนี่ย
3 โลมีคาดวะ
3 โลมีคาดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันเจือดแล้ว
เฮ้ยจืดแบบนี้ มาอีกแล้วครับ
เหยื่อลุงหอยครับ
เหยื่อลุงอ๋อยแน่นอนเหยื่อปลากำลัง เหยื่อปลากระมัง
อะไรแต่ปากกาลาบังเงียกูนปะ
เออ
ถ้ายี่สุกหลักของลุงแม็ก
ของแม็ก
โอ้ธรรมดา
แล้วก็
มามามา โอ้ยสนิทก็จะกับห้องไว้ไว้เหรอผู้เฒ่า ปาดบ่เจ้าคือได้กับเรากระเดียแท้
มาดูเห็นไหมมาดูมันขึ้น
โอ้หลายอยู่ได้เนี่ยปลาโดกันเนาะ โอ้กระมังน้อย
น้อยนะ
เออซ้ำเดียวก็พอง
อ่ะ
เห็นได้เมื่อกี้เฮ้ย แจมครับ ผลงานครับ กำมังล้วนๆ 1 2 3 4 5
ของมึงกูอันนี้ของกรรมการได้ถือ พอยอก
บูยี่สกครับ
เอามามามา
เราเล่าประมาณเท่าไหร่ตัวใหญ่นี่
ห้าหก ห้าหกสร้างได้
พุ่นละมีหก
ห้า
หาหกไปหาหก
ห้าหกห้าเดี๋ยวพออยู่
กรรมการก็ถือกรรมการ
เอากรรมการ
กรรมการถือ
จากล่างเอามือมันจะเป็นภาพที่นั่นเจ้า
เออจังไป นั่นที่ไทยดูให้นี่
ป้าอ้อยกับเขามาเดี๋ยวเจ้าของนะ
บ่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 
บ่เห็นช็อตเด็ดเลย
ทำมันกับพ่อแล้วแหละ ไปเลย